รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ โลกของวิทยาศาสตร์กลับมาแล้วกับ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วครับ และในครั้งนี้พวกเราจะพูดถึงพลังงานที่เราใช้กันทุกเวลาเลยนะครับ นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับ มีวันไหนไหมครับที่เราไม่ใช้ไฟฟ้า นึกสิ ไม่มีเลยนะครับ ตื่นมาเราเปิดไฟไหมครับ เปิดนะครับ แล้วก็เป็นไงเอ่ย แล้วก็ไปอาบน้ำใช้เครื่องทำน้ำร้อนลงมาชงกาแฟนะครับ ทุกอย่างเราใช้ไฟฟ้าหมดเลย แต่เราเคยสงสัยไหมครับว่าวิธีการทำงานของไฟฟ้านั้นทำงานอย่างไร มาลองดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยก็คือ ในวงจรไฟฟ้าของเรานั้นนะครับ จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรียกว่าตัวต้านทาน ในตัวต้านทานนั้นก็จะมีค่าความต้านทาน ซึ่งเราจะต้องเลือกค่าความต้านทานที่เหมาะสม เพื่อที่จะกำหนดให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่าต่างๆ นั่นเองครับ ในวงจรไฟฟ้าเราสามารถนำตัวต้านทานนั้นมาต่อกันได้ สอง รูปแบบใหญ่ ๆ ก็คือการต่อแบบอนุกรมครับคำว่าอนุกรมนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าซีรีส์ก็คือการต่อตัวต้านทานแบบเรียงกันไปเรื่อยๆ แล้วการหาค่าความต้านทานรวมในวงจรนั้นก็หาได้ง่ายมากครับ ตัวอย่างเช่น ตัวต้านทานทั้ง สาม ตัวนะครับ ซึ่งมีความต้านทานดังนี้ สอง โอห์ม ห้า โอห์ม และ สาม โอห์ม ต่อเรียงกันแบบนี้เรียกว่าต่อแบบอนุกรมครับ วิธีการหาค่าความต้านทานรวมของทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็แค่จับบวกเลขกันแค่นั้นเองครับ สอง โอห์ม บวก ห้า โอห์ม และบวก สาม โอห์ม เราได้เป็นเลข สิบ โอห์มครับ ดังนั้นการรวมความต้านทานของการต่อแบบอนุกรมจึงไม่เคยเป็นปัญหากับเราเลย แต่การต่อตัวต้านทานอีกแบบหนึ่งคือการต่อแบบขนานครับ การต่อแบบขนาน ขนานใช้คำว่า parallel ก็คือการวางนะครับขนานกัน และสังเกตไหมครับว่าจะต้องมีสายไฟนะครับ ซึ่งมีทางแยกออกมา จะสองทางก็ได้ หรือสามทางก็ได้ ดังนั้นวิธีการสังเกตว่าเป็นการต่อแบบขนานหรือไม่ใช่ ให้สังเกตครับว่ามีทางแยกไหม เมื่อมีการแยกออกจากกัน นั่นคือการต่อแบบขนานนั่นเองครับวิธีการรวมความต้านทานแบบขนานเนี่ยอาจจะยากกว่าแบบอนุกรมสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่เกินความสามารถครับ โดยมีสูตรดังนี้ครับ หนึ่ง ส่วนความต้านทานรวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง สูตรนี้นะครับใช้กับการรวมความต้านทานสองตัวครับและถ้าเกิดมีความต้านทานสามตัวละครับไม่ยากเลยครับหนึ่งส่วนความต้านทานรวมครับเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง และก็บวกหนึ่งส่วน อาร์ สาม งั้นถ้าเกิดมีอีกตัวหนึ่งก็เป็นบวกด้วยหนึ่งส่วน อาร์ สี่ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเรามาลองคิดเลขนะครับกับการรวมความต้านทานแค่สองตัวก่อนน่าจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราทำแบบอื่นได้ด้วยเริ่มกันเลยครับจากรูปนี้ของพวกเรานะครับมีตัวต้านทานซึ่งมีค่าความต้านทานหกโอห์มและสามโอห์มต่อแบบ อนุกรมหรือขนานนี้ครับรูปนี้ อ่าสังเกตนะครับว่ามีทางแยกแบบนี้ต้องเป็นการต่อแบบขนานนั่นเองครับเราจึงไม่สามารถนำหกกับสามบวกกันแล้วตอบเก้าโอห์มได้แต่ต้องใช้สูตรนี้ครับหนึ่งส่วน R รวมมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหกบวกกับหนึ่งส่วนสาม เศษส่วนจะบวกกันได้ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันดังนั้นคอรนอของหกและสามก็คือเลขหกครับเราจึงนำเศษสองส่วนสองคูณเข้าไปที่หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามนะครับคูณกับสองส่วนสองแล้วจะได้เป็นเลขสองส่วนหกครับ ตอนนี้ตัวส่วนนั้นมีค่าเท่ากันแล้วเราสามารถจับหนึ่งบวกกับสองได้เลยครับหนึ่งบวกสองเป็นเลขสามดังนั้นจึงได้ว่าหนึ่งส่วน R รวมมีค่าเท่ากับสามส่วนด้วยหกครับ พลิกขึ้นมานะครับจึงได้ R รวมมีค่าเป็นหกส่วนด้วยสามครับและหกส่วนด้วยสามจึงมีค่าเป็นสองโอห์มนั่นเองพวกเราสังเกตไหมครับว่าการต่อความต้านทานแบบอนุกรมจะทำให้ความต้านทานรวมนั้นมีค่ามากขึ้นส่วนการต่อความต้านทานแบบขนานนั้นจะทำให้ความต้านทานรวมมีค่าลดลงครับและในชีวิตประจำวันของพวกเราการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าก็เปรียบเสมือนกับการต่อความต้านทานนั่นเอง ข้อดีของการต่อแบบขนานก็คือเราสามารถแยกการควบคุมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เช่นหากเราปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งเราจะตัดการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่งครับ ในขณะนั้นการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สองและสามยังคงทำงานแบบปกติต่อไปแต่ถ้าเกิดเรานำอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งสามเครื่องนี้มาต่อกันแบบอนุกรมและใช้สวิตช์ควบคุมเพียงแค่ตัวเดียวสังเกตนะครับว่าทันทีที่เราสับให้สวิตช์เป็นวงจรเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งสามเครื่องนี้จะต้องหยุดการทำงานทันทีเห็นไหมครับว่าการต่อความต้านทานการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันครับ อ่ะอ่ะอ่ะแต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาได้ในชีวิตประจำวันของพวกเราเราต้องเสียบปลั๊กก่อนใช่ไหมครับการเสียบปลั๊กคือการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับโดยเราจะพูดว่ามีแรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นโวลต์เอาที่เราคุ้นๆกันนะครับไปที่ร้านสะดวกซื้อครับจะเห็นว่ามีถ่านไฟฉายที่ด้านข้างถ่านนะครับจะเขียนว่า หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นคือแรงเคลื่อนไฟฟ้าถ้าเราอยากได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มากขึ้นเราจึงต้องซื้อถ่านไฟฉายมาหลายก้อนแต่ซื้อมาหลายก้อนเนี่ยยังไม่พอครับต้องมีการต่อที่ถูกต้องด้วย โดยวิธีการต่อให้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้ามากขึ้นเราต้องใช้ถ่านไฟฉายนะครับหันขั้วบวกทั้งหมดไปทางเดียวกันครับและต้องเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับยิ่งมีแรงเคลื่อนไฟฟ้ามากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีกระแสไฟฟ้ามากขึ้นเท่านั้นแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งถ่านไฟฉายครับเพราะว่าเราแค่เสียบปลั๊กเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วเราจะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยนะครับมาผลักดันให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในวงจรและเราสามารถควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าโดยการใช้สวิตช์ไฟฟ้านั่นเองครับดังนั้นในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจึงประกอบไปด้วยตัวต้านทานหรือก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งมีค่าความต้านทานอยู่ในตัวเองมีสายไฟซึ่งเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับและก็สามารถควบคุมการเปิดปิดได้โดยสวิตช์ไฟฟ้านะครับทีนี้เมื่อพวกเราใช้ไฟฟ้ากันทุกๆวันแล้วเราเห็นประโยชน์ของไฟฟ้าอย่างเต็มที่แต่ในประโยชน์นั้นก็ยังมีโทษอยู่ครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้านั้นอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต ง่ายๆเลยนะครับทุกครั้งที่เราเปิดสวิตช์ไฟฟ้าหรือต้องมีการเสียบปลั๊กที่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเต้าเสียบและเต้ารับเนี่ยเราต้องอยู่ในสภาพที่ไม่เปียกครับถ้ามือเราเปียกน้ำที่เปียกบนมือนั้นอาจจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ร่างกายได้และเมื่อไหลเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเกิดอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่ากระแสไฟฟ้าคือประจุไฟฟ้าที่มีการเคลื่อนที่ เมื่อในร่างกายเรามีประจุไฟฟ้าที่มีการเคลื่อนที่จะทำให้การทำงานของร่างกายนั้นผิดปกตินะครับและหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในไฟฟ้าที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงมากๆนะครับหรือเป็นระยะเวลานานเราอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเมื่อเราทราบถึงอันตรายของกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับทุกครั้งที่เราต้องการจะซ่อมบำรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสายไฟภายในบ้านเราจำเป็นต้องสับสะพานไฟซึ่งเป็นสวิตช์หลักของวงจรไฟฟ้าในบ้านของเราลงซะก่อนครับทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยในบ้านเนี่ยหายไป และเราสามารถซ่อมบำรุงได้อย่างปลอดภัย อย่าลืมนะครับว่าการยุ่งเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านั้นอันตรายมากๆ ถุงมือและอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราจำเป็นต้องทำมาจากฉนวนไฟฟ้าที่มีความหนาในระดับที่เพียงพอในการป้องกันไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายครับ รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้ายุคใหม่ของเรานะครับ จะเห็นว่าจะต้องมีการต่อสายดินเพื่อความปลอดภัยที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือเครื่องทำน้ำร้อนนั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อเกิดไฟรั่วแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้งาน ดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้ประโยชน์ของไฟฟ้าแล้ว เราจำเป็นต้องรู้โทษของไฟฟ้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถนำพลังงานนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสม ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่สนุกสนานง่ายๆ และนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง มีให้ติดตามอีกมากมายในรายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว สวัสดีครับ